คุณคงรู้จัก Mac Pro แต่อีกหลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก Mac Pro วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับ Mac Pro กันครับ Mac Pro คือกลุ่มผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อประดับ High-End ที่พัฒนาและผลิตโดยบริษัท Apple Inc. ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Macintosh ของ Apple และได้รับการออกแบบสำหรับผู้ใช้ระดับมืออาชีพที่ต้องการฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังสำหรับงานต่างๆ เช่นการตัดต่อวิดีโอ การเรนเดอร์ภาพ 3 มิติ และการทำงานทางวิทยาศาสตร์ Mac Pro รุ่นแรกเปิดตัวโดยบริษัท Apple ในเดือนสิงหาคมปี 2006 เป็นคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อประดับ High-End ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานระดับมืออาชีพ ที่ต้องการฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังสำหรับงานต่างๆ เช่นการตัดต่อวิดีโอ Mac Pro ปี 2006 โดดเด่นด้วยการออกแบบด้วยอลูมิเนียมอันโดดเด่น ซึ่งกลายเป็นจุดเด่นของกลุ่มผลิตภัณฑ์ Mac Pro ขับเคลื่อนด้วยโปรเซสเซอร์ Intel Xeon แบบ Dual Core 2 ตัว 2.66 GHz ซึ่งมีแกนประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 8 คอร์ และพื้นที่เก็บข้อมูลภายในสูงสุดอยู่ที่ 250 GB ถึง 750 GB กราฟิกการ์ด NVIDIA GeForce 7300 GT พร้อมแรมอยู่ที่ 256 เมกะไบต์แบบ DDR3 สามารถเลือกแบบ ATI Radeon X 1900 XT พร้อมแรม 512 เมกะไบต์แบบ DDR พร้อมแรม 1 GB แบบ 2 สล็อต สามารถอัปเกรดได้ 16 GB สูงสุด 32 GB มีพอร์ต USB 2.0 5 พอร์ต พอร์ต FiWi 402 พอร์ต พอร์ต Wi-Fi 802 พอร์ต ซึ่งรวมถึงสล็อต PCIe 4 ช่อง และไดรฟ์แบบ Optical 2 ช่อง มาพร้อม Mac OS X 10.4 Tiger เป็น Mac เครื่องแรกที่มีซอฟต์แวร์ Boot Camp ซึ่ง Apple อนุญาตให้ผู้ใช้ติดตั้ง Windows ลงบน Mac ได้ ต่อมาในปี 2009 Mac Pro ได้รับการปรับปรุงมาพร้อมกับโปรเซสเซอร์ Intel Xeon ซึ่งมีแกนประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 8 คอร์ ความเร็วอยู่ที่ 2.8 GHz แรมอยู่ที่ 3 GB DDR3 และสามารถอัปเกรดได้ 16 GB และสูงสุด 48 GB ใช้กราฟิกการ์ด GeForce GT 120 พร้อม SD RAM 512 MB แบบ DDR3 และเพิ่มตัวเลือก ATI Radeon HD 4870 พร้อมแรม 512 MB แบบ DDR5 ฮาร์ดไดรฟ์อยู่ที่ 640 กิกะไบต์พร้อม cache 16 เมกะไบต์เพิ่มตัวเลือกอยู่ที่ 1 เทราไบต์รองรับพอร์ต FireWire 804 พอร์ต และพอร์ต USB 2.0 5 พอร์ต นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ Bluetooth มาพร้อม Mac OS X 10.5 Leopard กรกฎาคมปี 2010 Mac Pro รุ่นที่ 3 เปิดตัวโดย Apple รูปทรงยังคงเหมือนเดิม ได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยโปรเซสเซอร์ Intel Xeon Westmere โดยใช้ CPU แบบ Dual 2.8 GHz แบบ 4 core และ 2 2.4 GHz แบบ 4 core หรือ 2.6 GHz แบบ 6 core ซึ่งมีแกนประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 12 core แรมอยู่ที่ 3 GB สำหรับ CPU แบบ 4 core และ 6 core หรือ 6 GB สำหรับ CPU แบบ 8 core และ 12 core มีฮาร์ดไดรฟ์อยู่ที่ 1 TB กราฟิกการ์ด ATI Radeon HD 5770 พร้อมแรม 1 GB แบบ DDR5 หรือตัวเลือก ATI Radeon 5870 พร้อมแรม 1 GB DDR5 Mac Pro รุ่นปี 2010 ยังมีสล็อต PCIe 4 ช่อง ช่องใส่ไดรฟ์แบบ Optical 2 ช่อง และรองรับที่จัดเก็บข้อมูลภายนอกได้สูงสุด 8 TB ผ่านพอร์ต FireWire 804 พอร์ต และพอร์ต USB 2.0 5 พอร์ต ยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth Mac Pro Generation ที่ 3 ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ใช้งาน ธันวาคมปี 2013 Mac Pro รุ่นที่ 4 วางจำหน่ายโดย Apple โดยมีรูปทรงแบบทรงกระบอกที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด และยังคงมุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้ใช้งานระดับมืออาชีพที่ต้องการฮาร์ดแวร์ที่ทรงพลังสำหรับงานต่างๆ เช่นการตัดต่อวิดีโอ การเรนเดอร์ 3D และการจำลองทางวิทยาศาสตร์ Mac Pro รุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยโปรเซสเซอร์ Intel Xeon Ivy Bridge EP ความเร็วอยู่ที่ 3.7 GHz 4 core หรือ 3.5 GHz 6 core 3.0 GHz 8 core และ 2.7 GHz แบบ 12 core ซึ่งมี thread การประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 24 thread กราฟิกการ์ด Dual AMD FirePro D300 พร้อม Memory 2 GB แบบ DDR5 สำหรับ CPU แบบ 4 Core และ Dual AMD FirePro D500 พร้อม Memory 3 GB แบบ DDR5 สำหรับ 6-12 Core มาพร้อมฮาร์ดไดรฟ์แบบ Flash Storage 256 GB ตัวเลือกเพิ่มเติมอยู่ที่ 512 GB หรือ 1 TB แบบ Flash Storage Mac Pro ปี 2013 มีพอร์ต Thunderbolt 2 6 พอร์ต มีพอร์ต USB 3 4 พอร์ต และพอร์ต Gigabit Ethernet 2 พอร์ต นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth มาพร้อม Mac OS 10.9 Mavericks และสามารถอัปเกรดเวอร์ชันล่าสุด Mac OS 12 Monterey Mac Pro รุ่นที่ 4 ได้รับการยกย่องจากผู้ใช้งานมืออาชีพในด้านการออกแบบ และประสิทธิภาพที่เป็นนวัตกรรมใหม่ แต่บางคนวิจารณ์ว่า Mac Pro รุ่นนี้ Apple ได้จำกัดการอัปเกรดไว้ มิถุนายนปี 2019 Apple ประกาศว่ากำลังดำเนินการกับ Mac Pro รุ่นใหม่ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถอัปเกรดและปรับแต่งคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น Mac Pro รุ่นที่ 5 วางจำหน่ายโดย Apple ในเดือนธันวาคมปี 2019 โดยรวมแล้ว Mac Pro มีรอบการเปิดตัวที่ค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับ Mac รุ่นอื่นๆ Mac Pro รุ่นนี้กลับมาใช้ Form Factor แบบ Tower แบบดั้งเดิม ขับเคลื่อนด้วยโปรเซสเซอร์ Intel Xeon 8 Core และสูงสุดที่ 28 Core มี thread การประมวลผลสูงสุดอยู่ที่ 56 thread กราฟิกการ์ดมาตรฐาน AMD Radeon Pro W5500X พร้อม Memory 8 GB แบบ DDR6 โดยสามารถเลือกปรับแต่งได้จากหน้าเว็บไซต์ของ Apple SSD แบบมาตรฐาน 512 GB ตัวเลือก 1 TB 2 TB 4 TB และสูงสุดที่ 8 TB พร้อมชิป Apple T2 มีคุณสมบัติทางด้านความปลอดภัย และควบคุมฟังก์ชันระบบที่สำคัญหลายอย่าง รวมถึงการบูตอุปกรณ์ การเปิดใช้งาน การเข้ารหัส ระดับฮาร์ดแวร์ และการจัดการระบบข้อมูลของผู้ใช้ นอกจากนี้ยังมีตัวประมวลผลภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผลภาพและวิดีโอ รองรับการต่อจอภายนอกได้สูงสุดที่ 6 จอในระดับ 4K และ 3 จอในระดับ 5K หรือ 2 จอสำหรับ Pro Display XDR ของ Apple Mac Pro ปี 2019 เป็น Mac Pro รุ่นที่ 5 ที่ได้รับการยกย่องจากผู้ใช้งานมืออาชีพในด้านประสิทธิภาพอันทรงพลัง และถูกใช้งานโดยมืออาชีพในอุตสาหกรรมต่างๆ มากมาย เช่น ภาพยนตร์ ดนตรี และสถาปัตยกรรม เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Mac Pro ที่เรานำมาเล่าให้ฟังสำหรับท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางเราได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก ขอบคุณครับ